อุ้ยอุ้ยอุ้ย ของใหญ่ก็มีครับ มันนอนเฝ้ากันพี่น้อง โอ้ โอ้ ท่านผู้ชมครับ เบิ่งครับ ร่องรอย ถืกปลาใหญ่สวบนะครับ เห็นไหมครับ ไปเบิดเกล็ดเกิด ปลาใหญ่สวบเอาบ่อยู่ครับผม หลุดนะครับ ครับผม ผู้บ่าวบ้านนาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ กับผมคลิปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมกะสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ออกมายามเบ็ดนะครับ เบ็ดเหยื่อเขียดนะครับ กะช่วงนี้กะใส่เหยื่อเขียดแล้วครับ โอ้โห ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ นี่ หลังแรก เบ็ดจมนะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่ โอ้ พี่ หมากเบ็ดอยู่เทิงฟ้าพี่ พี่น้องเอ้ย บ่อยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้ามาลุ้นกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็สิพาเบิ่ง เอาแต่หลังมันถืกแล้วกัน <laughs> มันกะสิยาวโพดนะครับ คันสิพาเบิ่งสุหลังก็ได้ โอเคครับ เขียดกะออดหลอดแอดแลดแล้วพี่น้อง เจ้าของใส่กับต้นน้อยๆนี่แหละครับ ซุ่มขายก็มีแต่ต้นงามๆนะครับ เขียดกับตัวละบาทพุ้นละพี่น้อง ช่วงนี้ โอ้ ปลาหยังมากินเนาะ ร้อนอีกแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราถ่าเบิ่งหลังที่มันหมานแล้วกันพี่น้อง โอเคครับ ครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับ แต้มแรกนะครับ คิดว่าคันบ่หลุดซะก่อนนะครับ มีตัวนะครับผม อุ้ย มาแล้วครับท่านผู้ชม สวยเลยครับ เต็มปากเต็มคำผมว่าพี่ โอ้ ใส่สวยครับผม โอเคครับ โอ้ เต็มปากเต็มคำพี่น้องผม เห็นไหม กินเลิกครับ ตัวเบ็ดบ่แม่นน้อยๆนะครับนี่ นี่ครับตัวเบ็ด โอเคครับ ขออนุญาตเก็บแป๊บนึงครับผม หมานแล้วนะครับ แต้มแรก โอเคครับผม เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ สองมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ของใหญ่ก็มีครับ มันนอนเฝ้ากันพี่น้อง โอ้ แล่นออกไปว่าหันตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ใส่สวยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ บ่ขี้ลายนะครับ โอเคครับบุ้ยเบิ่งหมากเบ็ดพี่น้อง อยู่นอกปากเลยนะครับ มันผูกไว้เลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มนะครับ ได้เวลายามแล้วครับ ยามรอบเดียวนะครับ อีกเทื่อก็กูเลยนะครับเหมือนเศร้า โอ้ท่านผู้ชมครับเบิ่งครับร่องรอย ถือปลาใหญ่สวบนะครับ เห็นไหมครับ ไปเบิดเก็ดเกิด ปลาใหญ่สวบเอาบอยู่ครับผมรุดนะครับ วักหนึ่งหันนี่แหละครับ เพราะว่าปลาตัวนี้ยังบ่ทันตายนะครับ ก็ปลาคอนี่แหละสวบพี่น้องมันกินกันเองนะครับ ฟุกอีเลยจังสิได้ปลาคอกินปลาคอ มันบ่ค่อยอยู่ไหมครับมัน ขันปลาคอกินปลาเข็งจังซี่ บ่ต้องห่วงครับแต่ว่าบ่โดนมันก็ตาย เงียงปลาเข็งมันกะมันปักนะครับ เงียงปลาเข็งปักคอ ข้าวเดียวมันก็ตายนะครับ โอเคครับไปต่อกันเลยพี่น้อง ท่านผู้ชมครับหลังนี้ได้รุ่นนะครับ ดินตามเลยพี่น้อง อยู่บ่น้อ โอ้ย ดินแห้งโพดพี่น้อง สีตู ดินเป็นตะยานแท้ เบิ่งดู โอ้ ปลาสวยๆอยู่ครับ นี่ครับผม โอ้สวยๆครับ สมมันดินแห้งอยู่ดอกครับพี่น้อง สาย PE นะครับหลังนี่ กัดมือ โอ้ สีแล้วแล้วครับ เลือกโพด สาย PE อีกต่างหากพี่น้อง ตัดนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ สมมันดินแห้งอยู่ด้วยครับ ไปต่อเลยพี่น้อง ครับผมท่านผู้ชม มาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ เซตบอกของน้อง ถือเตเว่นมั้งครับ มันครับมัน หม่องเก่านะครับ ไปต่อเลยพี่น้อง ครับผมท่านผู้ชมมาอีกแล้วนะครับ แต้มหนึ่ง นี่ครับ บักหัวหลุนนะครับ ใส่ปอก เต็มปากเต็มคำครับผม โอ้ กินเลิกคัก ตัวน้อยๆก็ได้ คือสิแซ่บสินัวนะครับ โอเคครับ ไปต่อเลยพี่น้อง เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย ใส่สวยครับ อุ้ย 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 ใส่สวยนะครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ บ่ขี้ลายปานใดเด้อครับนี่ ได้บ่นี่ 4 ขีด 3 ขีด เออ เข้าท่าพี่น้อง หมานครับ หมาน หมาน ขออนุญาตเก็บนะครับ โอ้ หมานครับ หมาน โอเคครับ เดี๋ยวมาใส่เหยื่อ ใส่ไปหม่องเก่านี่แหละครับ โอเคนะครับ ไม้เดิมครับ ทางหามันมีคู่นะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ไปต่อกันเลย ครับท่านผู้ชมครับ <coughs> ได้ลุ้นอีกแล้วนะครับ <coughs> ห่วย ใส่เบิ่งตัว ใส่งามๆเลยพี่น้อง รุ่นนี้ 4 โตโลนะครับ ใส่สวยครับผม ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ขออนุญาตเก็บแล้วกันครับ ไว้หมองเก่านะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ นั่นครับตัวหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ หัวซุปกอเขาอยู่ครับ นี่ครับ ใส่สวยครับ ใส่ซีโตโร่นะครับ โอเคครับ โอ้โห เต็มปากเต็มคำอีกแล้วพี่น้อง ก็คือเก่านะครับ ตัดนะครับ คัน ปลดเพิ่นก็สิตายนะครับ โอเคครับ ไปต่อเลยพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ โอ้เลี่ยงหลังเลยพี่น้อง โอ้ถือปลาใหญ่คาบอีกแล้วครับ เบิ่งห้อย ห้อยปลาใหญ่คาบนะครับนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่พอให้จักโตแน่บ่เหยื่อเขียด สองหลังแล้วนะครับ ถือปลาใหญ่คาบนะครับ ขันเก็ดแตกนี่แม่นโลดพี่น้อง โอเคครับ ไปต่อกันเลย ครับผมท่านผู้ชมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ รอบนี้ ก็ โลกกลัวนะครับท่านผู้ชม ก็บ่ขี้ลายปานใดนะครับ ก็บ่ของแห้งนะครับ โอเคครับ ก็มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้บอก 3-4 ขีดตัวหนึ่งแล้วครับ โอเคครับ สำหรับมื้ออื่นนะครับ ผมก็สิมากู้เบ็ดก็สิ เป็นคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือสิจบลงเพียงเท่านี้แล้วครับ ขอกราบสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับ